เนิร์ดมาดูมั้ง นี่ครับ เนิร์ดดูขาวตัวใหญ่นี่ เนี่ยตาดิ ดูครับ นะครับค้างคาวไม่น่าเชื่อมีค้างคาวแม่ไก่
เปเรานะ ตรงขวดเป๊ปซี่อ่ะ
จริงเปล่าไม่มึงก็ต้องออกอยู่ถ่ายทำไม
มีค้างคาวแม่ไก่
อ๋อที่มันมากินไอ้นั่นเราป้าลูกตะขบใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่าให้พ่อมันมาก ใช่ใช่ยังเห็นอยู่ดำๆอย่าให้พ่อ
ไหนอะ มันนอนเปรย์เหรอ
เดี๋ยวก็ไปแล้ว
อย่าให้พ่อ
ฮะ
อ่าดำดำห้อยหัวอยู่นะ
ขบวนนะ
เออน่ะดำปีเลยเดินไปเถอะมันไม่มันไม่หนี
ไหนวะ เดี๋ยวคนเดียว
แล้วคุณหลบก่อน
โอ้โห
ใช่ชัดเลยอ่ะ
โอ้โหนี่ครับ
โอ้โห บ้าเปล่าไม่กลัวคนมันไม่กลัวคนด้วย ที่เห็นปะมันเห็น
เนี่ย
มันมันหันมามองเราด้วยนะ
ใหญ่มากครับ
ก็น้อยนอนหงายเปไปอ้าวไอ้เหี้ยใครเอาอะไรมาแขวนวะ
เฮ้ย เราไม่ทำอะไรแล้ว
นั่นน่ะ
อุ้ยมันมันมาจากไหนอะ
นี่ก็ลิงเลยอะนี่ครับ
มากเลยไอ้วัว
ข้าวแม่ไก่ใหญ่มากครับ
ตีนเกาะอยู่ตรงกลางนี่เลยอะ
มันหลับอยู่สิ
ตัวตะขวดเป๊ปซี่เลยเนี่ย
หลับอะไรเนาะมันหันมอง
มันลืมตายอยู่
แต่มันไม่เห็นลุงกันน้อย กลางวันไม่เห็นน้อย
หึ
กลางวันไม่เห็น
กลางวันมองไม่เห็นแต่มันหันตามนะ
เออ เออมันฟังเสียงไงนี่ครับ
หันตามเสียงมั้ง
ตัวใหญ่มากครับถ้าขวดเป๊ปซี่ได้นะ โหใหญ่จริงวะ
โอ้โหดูตีนมันดิเบลอเกาะกิ่งอยู่เนี่ย
ดูตีนครับ กลางวันไม่เห็นลุงหรอกเราไปเดี๋ยวไปกวนมัน
ใช่นี่ก็ปล่อยมันนั่นแหละ
นี่ครับอยู่ต้นตะขบตัวใหญ่มากครับ ค้างคาวแม่ไก่
แต่มันหันตามผมเลยนะผมเดินอะ
ใหญ่จริงๆวะ
ดูหูดิ
โอ้โห
โอ้โห
ตัวเป็นโลเนี่ย
อืม
คุณคุณน้องนี่ปะ
ที่แรกผมเดินผมก็ไม่เห็นแล้วผมไปนอนเป
หายากเนี่ย อนุรักษ์ครับเนี่ยมองตามเลย
เห็นถ้าตัวตัวเล็กได้ถึงบ้าน
มองมองตามเนี่ย
เออมันหันตามนะ
อืม อนุรักษ์ไว้มันอยู่นี้ก็ดีนะไม่ทำอะไรแล้วครับเนี่ยอยู่เถอะ
ตอนกลางคืนเหรอ
อืมไม่ทำอะไร นี่ครับ ใกล้เลยครับใหญ่มากครับ ไม่ทำอะไรเขาครับ
ข้าวไม่ไก่ของแท้นะ
ใหญ่จริงๆครับ
นู่น
ติดเชื่อไหมว่าผมเคยเห็นครั้งแรกเนี่ย
ครั้งแรกตัวใหญ่
ไม่เคยเห็นละ
ตัวเป็นโลเลยเนี่ย
ผมเคยเห็นแต่ตัวเล็ก
ใหญ่จริงๆ
เห็นไหมเนี่ย
เห็นครับ
มาดูได้
เดี๋ยวเด็กมากวนนะนะ
นะ
เดี๋ยวเด็กเดี๋ยวเด็กมากวนไป
เห็นปะ
น่ะ
ใหญ่มาก
หูดิ๊กๆเลยนะ
ใหญ่ก็แขนเนื้อที่
ตัวใหญ่จริงๆครับ เราจะไม่ทำอะไรเขาครับ ตัวน่าจะเป็นโลครับ มาคลิปสั้นครับ เราจะไม่ทำอะไรเขาปล่อยเขาอยู่เอง ธรรมชาติครับหายากครับอนุรักษ์เขาไว้ครับ ให้เขาอยู่ไป เราถ่ายมาให้ดูเฉยๆครับเราไม่ทำอะไรเขาครับ ฝากคลิปนี้ก่อนนะครับคลิปนี้ครับคลิปสั้นครับ